กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชาวประมงสองผัวเมียอาศัยอยู่กลางป่า ซึ่งชาวประมงมักจะออกไปหาปลา
เพื่อเลี้ยงชีพ
ของตน
เช้าวัน
ต่อมาเขาได้ปลามาสองตัว เมียของเขาพบเห็นก็ไม่พอใจ
เขา
จึงบอกให้ผัวของเขาออกไปหาใหม่ แต่วันนั้นผัวของเขาไม่ได้ปลาเลย จึงนำเอาผักและหมากไม้มาให้เมียของเขาแทน พอเธอเห็นดังนั้น เธอยิ่งไม่พอใจ
ฉันบอกเธอว่าไงฉันอยากกินปลา ฉันอยากกินก้อยปลาซิว ไปหามาให้ฉันใหม่เลยนะ ถ้าไม่ได้เธอไม่ต้องกลับมาเลย
แล้วเธอก็ซึดหน้าใส่ผัวของเธอ เช้าวันใหม่ผัวของเขาได้ออกไปหาปลาอยู่หนองน้ำแห่งหนึ่ง
โอ้จะเป็นคุณเมียใส่ดูอีหลีเว้ยใส่บ่เบิ่งกำลังกูเลย
พอเขานั่งตกปลาไปสักพักก็ถอนหายใจ
วันนี้คงได้หมั่งไม้ไปให้เมียอีกละมั้งเมียของฉันคงจะด่าฉันอย่างแรงเลย
พอเขาตกปลาไปสักพักก็มีปลามากินเบ็ดของเขา
โอ้หนักนะเนี่ยคงจะเป็นปลาตัวใหญ่แน่เลย
พอเขาดึงขึ้นมาแล้วก็พบกับปลาตัวใหญ่ที่สวยงามมากที่แตกต่างกับปลาตัวอื่นๆ
โอ้โหปลาอย่างคือตัวใหญ่ตัวยาวแท้
ปล่อยข้าไปสิ แล้วข้าจะให้พรแก่เจ้า
เฮ้ยปลาอะไรพูดได้ข้าคงผันไปแน่เลย
ไม่ เจ้าไม่ได้ผันไป ปล่อยข้าไป ข้าจะให้พรแก่เจ้า แน่นอน ว่าวอีหลีบ่ตัวดอก
ถ้าผมปล่อยคุณไปเมียของผมคงจะให้ผมอย่างแรงเขาคงจะให้ข่อยนอนหนองมุงแน่เลย
ไม่ ถ้าจะปล่อยข้าไป ข้าจะให้ปลาแก่เจ้า อย่างหลวงหลายเลย
เจ้าอย่าตัวข้านะ
ไม่ ฉันไม่ตั๋วเธอแน่นอน แล้วเขาก็ได้ปล่อยปลาตัวนั้นไป
ป้าคือหลายเถอะเว้ยเอาไปโซ่อีเมียก่อนบาดนี้แหละอีเมียมันจักสิบ่จมให้กู
พอเขาได้กลับไปฮอดเฮือน เมียของเขาก็เห็นปลาอย่างหลวงหลาย แล้วเมียของเขาก็เกิดความสงสัยมาว่าวันนี้ทำไมผัวของเขาได้ปลามากกว่าแต่ละวัน
ขึ้น
เมียของเขาจึงได้เอ่ยถามผัวเขาไปว่า
นี่คุณได้ปลามาจากไหน ทำไมมันหลายกว่าปกติ
ผัวได้ปลาวิเศษมาแล้วปลาตัวนั้นก็ให้ผัวปล่อยเข้าไปแล้วให้ปลาตัวอื่นมาแทน
นี่เธอเป็นบ้าหรือไง จับปลาตัวอื่นได้ แต่เอาปลาตัวนี้มาแทนนี่นะ ทำไมเธอไม่ขอบ้านมาล่ะ เราจึงจะมีบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่านี้
แล้วเราจะไปขอบ้านกับเขาได้ยังไงมันใหญ่หลวงมากนะสิ่งที่เธออยากได้เนี่ยเราควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะ
ความสุขเหรอ บ้านหลังแค่นี้นะ มันเล็กเกินไปว่ะผัว มันไม่ใหญ่พอสำหรับฉัน คุณต้องไปขอบ้านหลังใหญ่ๆมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
และผัวของเขาก็ได้กลับไปที่หนองน้ำแห่งนั้นเพื่อจะไปขอพรจากปลาตัวนั้น
ปลาวิเศษเอ๋ยขึ้นมาหาค่อยแน่
ว่ายังไง มีอะไรให้ช่วยเหรอ
เมียของข่อยบ่มีความสุขเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ บอกเฮาได้บ่เถื่อฉันช่วยเธอได้
เมียผมอยากมีบ้านหลังใหญ่
ได้สิ เจ้ากลับไปก็จะพบกับบ้านหลังใหม่ แล้วเขาก็ได้กลับไป พอไปถึงบ้าน บ้านของเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไป จากหลังเล็กๆกลายมาเป็นหลังใหญ่ที่สวยงาม
เธอมีบ้านหลังใหญ่และสวยงาม เธอคงจะมีความสุขมากสินะ
เธอพูดว่าไงนะ มีความสุขเหรอ เท่านี้นะ เธอจะเรียกว่าความสุข พรุ่งนี้เธอต้องออกไปขอเงินทองมาให้ฉันใหม่ เพราะว่าฉันต้องการเงินทอง
แต่เราเพิ่งขอบ้านมานะ
เธอไม่ต้องพูด ทำตามที่ฉันบอกเท่านั้น
แล้วผัวของเขาก็กลับไปหนองน้ำแห่งนั้นเพื่อจะไปขอพรจากปลาวิเศษ
ปาวิเศษเอ๋ย เจ้าอยู่ไหม
มีอะไรจึงเรียกข้าเหรอ
เมียของข้าอยากได้เงินทอง เจ้าช่วยเขาได้ไหม
ได้สิ ข้าให้เจ้าได้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ แต่ไม่ให้เกิน3 ข้อนะ
แต่ฉันไม่สามารถขัดใจเมียฉันได้เลย
ได้ ถือว่าข้าเตือนเจ้าแล้วนะ เจ้ากลับไป แล้วเมียของเจ้าก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ หลังจากนั้นชาวประมงก็กลับไปบ้าน ก็พบกับเมียของเขาอยู่กองเงินกองทอง
เธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการแล้ว ต่อไปนี้เธอคงมีความสุขมากสินะ
ไม่ ฉันยังไม่มีความสุข ถ้าอยากให้ฉันมีความสุขกว่านี้ เธอต้องไปขอให้ฉันกลับมาสวยเหมือน14อีกครั้ง
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแต่ทำตามที่เมียบอกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยใส่ดูอีเลยเว้ยหูจะสิบ่มีเมียก็ดีกว่า
และแล้วเขาก็ไปถึงหนองน้ำแห่งนั้นเพื่อจะไปขอพรจากปลาวิเศษ
ปาวิเศษเอ๋ยข้าขอให้เมียของข้ากลับมาสวยเหมือน14ครั้งจะได้ไหม
ได้สิ แต่นี่คือพรสุดท้ายที่เมียของเจ้าจะขอได้แล้วนะ เจ้ากลับไปสิ แล้วเมียของเจ้าจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ พอเขากลับไปเขาก็พบกับเมียของเขาที่สวยขึ้นกว่าเดิม
โอ้โหงามอีหลีเว้ยเมียผู้ใดวะคืองามแท้
นี่ผัว กลับไปขอให้ฉันใหม่ได้ไหม ฉันอยากสวยเหมือนเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลก
แต่เราขอพรไปหมดแล้วนะถ้าเราขออีกไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา
ไม่ ฉันไม่สน ทำตามที่ฉันบอกเดี๋ยวนี้
แล้วผัวของเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ทำตามที่เมียเขาขอ
ปาวิเศษเอ๋ยตอนนี้เมียของข้อยอยากเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกปาวิเศษจะช่วยข้าได้ไหม
เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าพรที่เจ้าขอมันหมดแล้วนะ แต่ถ้าเจ้าอยากได้ข้าจะให้ แต่ข้าไม่รับปากนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก่เมียของเจ้า เจ้ากลับไปสิ แล้วเมียของเจ้าก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อเขาขอพรเสร็จเขาก็กลับไปบ้านดังเคย แต่เขากลับไปครั้งนี้ก็ได้พบเห็นเมียของเขาได้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราที่ไม่ขยับตัวอะไรเลย เพราะเขาไม่รู้ว่าเจ้าหญิงที่สวยในโลกนั้นมันคือเจ้าหญิงนิทรา
โอ้ไม่นะเมีย ทำไมเจ้าไม่ขยับตัวเลย ผัวบอกแล้วว่าอย่าขอสิ่งที่เกินตัวแล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
แล้วผัวของเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วผัวของเขาก็กลับไปขอพรจากปลาวิเศษอีกครั้ง
ปลาวิเศษเอ๋ยทำไมเมียของผมไม่ตื่นเลย
ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าถ้ากายสามข้อเมียของเจ้าจะมีอันเป็นไป
ท่านช่วยให้เขากลับมาได้ไหม
มันคงไม่ได้ดอก ข้าคงไม่สามารถแก้พรที่ตนเองให้ไม่ได้ดอก
ที่ผ่านมาผมขอให้เมียผมมาตลอดงั้นถ้าผมขอให้ผมเองล่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ได้สิ เจ้าจะขออะไรล่ะ
ขอให้เมียของผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนดังเคย
ได้สิ เจ้ากลับไปก็จะพบกับเมียของเจ้า เมื่อเขาขอพรเสร็จเขาก็กลับไปบ้าน แล้วเมียของเขาก็ได้ออกมายืนรออยู่หน้ากระท่อมเล็กๆ และเขาก็ได้วิ่งไปหาเมียของเขาด้วยความดีใจ
อ๋อเมียกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะผัว ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่ขออะไรอีก ขอแค่เราอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
หลังจากนั้นเขาก็ได้อยู่กับเมียของเขาอย่างมีความสุขตลอดไป